ในคลิปนี้ผมมาแกล้งพี่หวานโดยการแปลงร่างเป็น The Flash ปีศาจหรือว่า Devil The Flash ผมนะ ก็ในคลิปนี้ผมใช้พลังสายฟ้านะครับในการแกล้งพี่หวานทุกคนไม่ว่าจะเป็นคาถาสายฟ้า สายฟ้าฟาด พายุสายฟ้าจะเป็นยังไงอยากเห็นภาพหรือเปล่า ดูคลิปกันเลย Let's go baby ถ้าทุกคนไม่กดไลค์คลิปนี้หมาตัวนี้จะตายนะครับผม ขอบคุณทุกคนมากครับตอนนี้หมาตัวนี้ก็ ไม่
โอเคก็ต้องขอกล่าวสบายดีท่านผู้ชมทุกท่านนะขอต้อนรับสู่ช่องมาร์ซี่เนาะตอนนี้เราอยู่ในเกม minecraft เอาชีวิตรอด24ชั่วโมงนั่นเองเนาะยูฮูคือวันนี้นะคะทุกคนเรามาเอาชีวิตรอดกันเช่นเคยค่ะ
โอ้ยเอาชีวิตรอดกันเช่นเคยผมต้องแอบก่อนนะครับทุกคน
อีหวานว่า เอาชีวิตรอดคนเดียวอยู่แล้วทุกคนแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะทุกคนหวานไม่เหงาเลย
ฮึบ ขออนุญาตล่องหนล่องหนล่องหน
ไม่
ล่องหนไม่ได้นี่ไงล่องหนได้แล้วโอเค
แล้วแบบข้างล่างมีนกอะไรนกแสกหรือเปล่า
ตอนนี้ผมล่องหนแล้วทุกคน
มันเหมือนเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
มีหน้าจอเด้งเลย
นกอีแร้งอ่ะเหมือนอีแร้งที่มันกินซากศพอะทุกแต่หวานก็ไม่รู้นะว่าใช่หรือเปล่าแต่ก็ช่างมันเถอะทุกคน
ก็วันนี้นะครับผมจะมาแปลงร่างเป็น ตัวนี้กันนะครับ เขาเรียกว่า Devil the Flash นะครับหรือว่า
มาหวานจะทำการตัดไม้แล้วกันไม้โอ๊กมันไม่มีอ่ะมันมีแต่แบบมันคือไม้อะไรไม้ดาร์กเหรอไม้
The Flash ตัวร้ายทุกคนใช่ไหม ผมไม่แน่ใจว่ามันชื่ออะไรเหมือนกันนะครับถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์กันนะครับผมจะมาแกล้งหวานนะครับเป็น
สักอย่างอะไรทุกคน ที่มันจะเป็นแบบว่าไม้สีออกดำๆน้ำตาลเข้มอะทุกคน
The Flash ตัวร้ายก็คือมันจะเป็นตัวร้ายนะครับคือ The Flash ตัวสีแดงนี่เป็นตัวสีเหลืองทุกคนคือเป็นตัวร้าย
ช่างมันเถอะถ้าไม่มีไม้โอ๊กก็ไม่เป็นไร มาเอาไม้นี้แล้วกันขุด
เป็นวายร้ายนะครับวายร้ายโอเคนะผมขอเริ่มผมก่อนละกันนะทุกคน
เดี๋ยวเราจะไปทำบ้านแล้วก็น่าจะลงเหมืองด้วยมั้งทุกคนมันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันต้องรอดูก่อนนะคะซึ่งหวานมั่นใจมากทุกคนพี่การไม่มาแกล้งเราแน่ๆทุกคน
โอ้ยพี่การไม่มาแกล้งแน่ๆ
คิดว่าการจะแกล้งหวานได้เหรอทุกคนไม่มีทางหรอกพี่การแบบว่าบอกว่าตัวเองเป็นเทพเจ้าแห่งการแกล้งไม่มีทางหรอกทุกคนถึงการจะแกล้งเก่งแค่ไหนอะถ้าหวานเอาคืนก็ไม่มีทางเก่งหรอกทุกการอะ
โอ้ยมั่นใจมั่นใจ เทพเจ้า เทพเจ้าแห่งการแกล้ง
ทุกคนอย่าไปบอกพี่การนะว่าหวานบอกว่าพี่การขี้กากให้พี่การได้ยินนะทุกคนสัญญากันนะว่าห้ามไปบอกพี่การนะ
ถ้าเราทับคำสั่งนี้รู้สึกว่าเราจะวิ่งเร็วแบบวิ่งเร็วมากๆนะ
ว่าพี่หวานนินทาพี่การเลยทุกคน <laughs> เดี๋ยวหวานจะโดนแกล้งหนักหวานไม่เอา
นี่ไง อุ้ย อุ้ยเร็วมากทุกคนดูดิ
แต่ก็มาดิครับ
ผมว่ามันเร็วเกินไปว่ะผมว่าเราต้องเปลี่ยนแล้ว
ไม่ได้กลัวหรอก ก็มาดิครับ ไม่ได้กลัวหรอก
เราต้องเปลี่ยนเป็น
ทุกคนหวานสามารถ
หนึ่ง
เอาคืนพี่การได้ทุกคนลองคอมเมนต์มาดูนะอยากให้หวานแกล้งพี่การเป็นตัวอะไรนะคะทุกคนหวานจะได้แบบว่าไปลองอ่านคอมเมนต์แล้วก็มาเลื่อนดูว่า
หนึ่งหนึ่งหนึ่งก็ยัง หนึ่งก็ยังเร็ว
แกล้งตัวอะไรดีนะอะไรเงี้ยทุกคนเดี๋ยวหวานจะไล่อ่านคอมเมนต์ทีละคอมเมนต์เลยค่ะมาตอนนี้เราก็มาตัดไม้กันดีกว่าทุกคนแล้วหวานจะไปทำบ้านนะ
ไหนวะพี่หวานอยู่ไหนวะ นี่ไงพี่หวาน ผมว่า speed 1มันช้าไปแฮะ
ตัด
speed 5แล้วกัน
เดี๋ยวหวานจะทำที่ขุดหินด้วย
speed 5ฮึบ
อันนี้ชึบโอ๊ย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 อะไรเนี่ยอุ้ยทุกคนหวานโดนผีหวานโดนผีไล่แน่ๆเลย
โดนผีไล่
น่ากลัวน่ากลัวต้องเป็นผีแน่ๆเลยทุกคนเพราะว่าแบบแถวนี้มันอุ้ยมีหมู่บ้าน
ผีเหรอ นั่นเดี๋ยวฉันจะแปลงร่างเอ้ยมันมี
อุ้ยดีเลยทุกคนตรงนี้มันเปล่าเปลี่ยวเหมือนที่แบบ
The Flash ด้วยเหรออ๋อไม่ใช่นึกว่าเป็น The Flash
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะที่แบบ
เราจะแปลงร่างเป็นตัวอะไรที่มันเป็น
ทิ้งศพที่แบบว่าป่าช้าอะไรเงี้ยทุกคนน่ากลัวมันดูเปล่าเปลี่ยวแล้วก็เงียบเชียบถ้าตกดึกโอ๊ย
The Flash ได้บ้างทุกคนว่าตัวอะไรที่มันเป็น The Flash ฮาทุกคน
<laughs> อะไรวะนะกอริลลากำลังสปินอึ๊บ
ปานิโม The Flash ปานิโม The Flash ทุกคน
อึ๊บ เอ้ยมีบล็อกเจลลี่ตรงนี้ด้วยอยากขุดจังเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาขุดก่อนดีกว่า ก็ทำที่เอ้ยอะไรอีกแล้วเนี่ย อะไรวะอะไรวะอะไรวะเหมือนเมื่อกี้เหมือนมีอะไรสักอย่างทุกคน
ผมต้อง fake name หมดให้ทุกคนเดี๋ยวมันจะ
ช่างมันเถอะไม่มีอะไรหรอก มาเรามาทำที่ขุดหินกันก็โอ๊ยอะไรอีกเนี่ย อะไรเนี่ยหวานได้ยินเสียงเหมือนมีอะไรลงน้ำเลย หวานว่าหวานไม่ได้คิดไปเองโอ๊ยอะไรวะอุ้ยหรือว่าแกใช่ไหมฮะแกใช่ไหมแกเป็นปลาตัวเดียวตรงนี้เอ้ย what the what the ทุกคน ปลาขึ้นบกได้หัวอะไรวะน่ะทำไมมันดูน่ากลัวขนาดนี้ทุกคนมันเป็นปลาที่สามารถแบบว่าขึ้นบกได้เหรอมันคือปลานีโม่อะทุกคนแบบจะพาเดินไปดูปลาการ์ตูนน้ำลึกไปดูฝูงนีโม่อะไรเงี้ยทุกคนแต่ว่า
นี่ครับไปว่าจะวิ่งเร็วมาก
นีโม่แบบมาอยู่แบบอันนี้ได้ก็น่ากลัวเกินพอทุกคนหรือมันจะเป็น
น่ากลัวเกินพอ
นีโม่ผีสิง หรือมันจะเป็นผีนีโม่ไม่รู้เลยทุกคนแต่ว่าน่ากลัวโอ้ยนี่ไงเจ้าปลานี่แน่นี่แน่โอ้ยปตีไม่โดนอุ้ยโหใครมันมาเทลาวาตรงนี้เนี่ยทุกคนดีนะที่เราไม่โดนลาวาคนน่ากลัวจริงๆ
ที่เราไม่โดนลาวา
แล้วเราก็มาขุดถ่านก่อนดีกว่าทุกคนโอ้ยโอ้ยโอ้ย
<laughs>
โอ้ยโอ้ยของตก โอ้ยอะไรเนี่ย
ที่เราไม่โดนลาวา
ต้องเป็นเพราะปลาบ้าแน่ๆเลยทุกคนโอ้ยเสียดายอ่ะอุตส่าห์เจอหมู่บ้านแล้วเชียวอุตส่าห์เจอหมู่บ้านเอ้ยอะไรวะหรือว่าจะเป็นปลาตัวนั้นแกอยู่ไหนปลานีโม่ฮะอุ้ยนั่นไงปลานีโม่กลับมานี่เดี๋ยวนี้นะโอ้ โห ทุกคนหมายว่าเราถอดใจในการวิ่งตามมันดีกว่าเพราะมันวิ่งเร็วชิบหายเลยโอ้ยทุกคนเราอุตส่าห์เจอหมู่บ้านแล้วอ่ะ
เนี่ย ใช่แล้วฉันวิ่งเร็วมาก นี่ผมเป็นแต่ผมเป็น
แล้วหวานไปทางไหนมันก็จำไม่ได้แล้วด้วย อ่ะหวานแบบเดินไปมั่วตัวไปหมดเลยเมื่อกี้ตะแลนแตนอุ้ยอะไรวะน่ะเหมือน
The Flash ปีศาจเลยแล้วกัน
creeper เลยอุ้ยอะไรเหลืองๆอ่ะอุ้ยตัวอะไรวะอุ้ยอุ้ยอุ้ยเผลอทิ้งกลับมาเก็บก่อนตัวอะไรอ่ะ
นี่ครับต้องแอบก่อนต้องแอบก่อน
เราแอบดูดีกว่าทุกคนไปไหนแล้ว
ปืนสายฟ้ามีไหมอ่ะ
ไปไหนแล้วอ่ะตัวเหลืองๆเมื่อกี้อ่ะโคตรน่ากลัวเลยหายไปไหนแล้วอ่ะ
ผมต้องวิ่งหนีก่อนผมต้องวิ่งหนีก่อนทุกคน
อุ้ย นั่นไงเอ้าวิ่งไปไหนแล้วอุ้ยมันวิ่งมาทางนั้นทุกคนเราต้องตามไปเราจะได้รู้ว่าตัวนั้นมันคือตัวอะไร
Lightning Lightning อยู่ไหน Lightning
ไม่แน่ทุกคนมันอาจจะเป็นแบบว่าตัวบงการเรื่องทุกอย่างก็ได้เพราะว่ามันวิ่งเร็วมากเลยอะทุกคน
นี่ไง
ไหนอุ้ยอุ้ยบล็อกเยลลี่เก็บไว้ก่อนแล้วกัน คนน่าจะรู้ทุกคนแบบว่าทุกคนควรรู้ไว้ว่าเป็นคนที่ชอบกินเยลลี่มากๆเลยแม้กระทั่งในเกมอุ้ย
นี่ครับพลังสายฟ้า
อะไรเนี่ยอุ้ยฟ้าผ่า
นี่ครับพลังสายฟ้าทุกคน
อุ้ยอะไรเนี่ย มันเหมือนอะไรไม่รู้อะทุกคน
<laughs> พลังสายฟ้า
ลอยมาแล้วมันทำให้ฟ้าผ่า
เหมาะกับ The Flash อยู่นะทุกคนเหมาะกับ The Flash อยู่
อุ้ย มีฟ้าผ่าตรงหน้ามันก็น่ากลัวนะสิ
Thunderbolt Thunderbolt
เราอย่าไปถอดใจทุกคนเราต้องตามหาไอ้ตัวนั้นให้ได้หวานจำได้มันวิ่งมาแถวนี้นะทุกคนมันอยู่ตรงไหนวะแกอยู่ไหนแกอยู่ไหนตัวเหลืองๆฮะไอ้มินเนี่ยนมันเหมือนมินเนี่ยนจริงๆนะทุกคนมันสีเหลืองอ่อยเลยแล้วมันไปทางไหนเนี่ยไม่เห็นอะไรแล้วอ่ะเฮ้ยนี่ไงนี่ไงเฮ้ยกลับมานี่เดี๋ยวนี้เลยนะ
ฉันไม่ใช่มินเนี่ยนหน่อย <laughs> ฉันไม่กลับมาหรอก
โอ้ทุกคนวิ่งโคตรเร็วเลยอ่ะโอ้โห
ฉันวิ่งเร็วมากฉันเป็น The Flash
พริบตาเดียวก็ไปถึงนู่นแล้วเหรอโอ้ทุกคนช่างมาเถอะงั้นน่ะปล่อยมันไปเถอะมันต้องเห็นเราแล้วแน่ๆเลยแต่มันดูไม่รู้ดิมันวิ่งหนีวะน่ะช่างมันเถอะทุกคนมันวิ่งเร็วเกินไปอ่ะมันขอถอดใจแล้วกันมันขอถอดใจจากภารกิจนี้
Thunderstorm โอเค อันนี้น่าเป็นพายุ
ว่าจะตามไปดูซะหน่อยว่ามันคือตัวอะไรแบบมันวิ่งเร็วแบบแปลกประหลาดมากเลยอ่ะทุกคนช่างมันเถอะ
เฮ้ยพี่หวานหายแล้วว่ะโอ้ยหายเร็วจัง
โอ้โห ไม่เป็นไรเราต้องว่ายข้ามไปหาหมู่บ้านอุ้ยได้เสียงซอมบี้ได้เสียงซอมบี้อยู่ใกล้มากเลยอ่ะเฮ้ยนั่นไง อะไรอ่ะอุ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย นี่มันตั้งใจ
<laughs>
อะไรเนี่ย นี่มันตั้งใจให้ฟ้าผ่าโดนเรานี่
ใช่แล้ว
ไปไหนละมันเหมือนแบบตั้งใจให้สายฟ้ามันมาผ่าลงเราอะทุกคนไปไหนละไอตัวโรคจิตสีเหลืองนั่นเฮ้ยแล้วมันวิ่งโคตรเร็วเลยทุกคนแป๊บเดียวก็หายไปแล้วอะใครมันจะไปตามทันวะ
นี่พลังสายฟ้าครับนี
เฮ้ยช่างมันเถอะทุกคน
่
ถ้ามันยังมารังแกหรือว่ามาแกล้งเราอยู่เราก็ต้องไปเอาคืนมาแล้วแหละแต่ตอนนี้มาหาของกันก่อนดีกว่าทุกคนบ้านที่มีของอยู่ไหนนะเฮ้ยนี่ไงแกกลับมานี่เดี๋ยวนี้นะเจ้าเหลืองอ๋อย
นี่ฉันอยู่ใต้น้ำต่างหาก
ไปไหนแล้ว มันหายไปโคตรเร็วเลยอะเหมือนหลับตาแป๊บเดียวก็หายไปแล้วอะมันอยู่ไหนวะทุกคนหายไปอีกแล้วเอ้ยโอ๊ยมันอยู่ในน้ำแกเฮ้ยเฮ้ย ใครวะทุกคนเหลืองอ๋อยเลยอะไอ้เจ้ามินเนี่ยนบูดกลับมานี่เดี๋ยวนี้เลยนะ โอ้ ทุกคนเหมือนมันจะสามารถควบคุมสายฟ้าได้อะ อุ้ยเดี๋ยวมันเป็นเทพเจ้าทอปลอมตัวมาหรือเปล่าเนี่ยเอ้ยเอ้ยอุ้ยทุกคนมันตั้งใจให้ฟ้าผ่าโดนเราโอ้ยโอ้ยไปก่อนแล้วจ้าไปก่อนแล้วจ้า
นี่เราแอบก่อนเราแอบก่อนเราแอบก่อน
มันคือตัวอะไรเนี่ยมันวิ่งเร็วแถมมีสายฟ้าด้วยอ่ะ
Lightning Web คืออะไรอ่ะ
หวานอ่านชื่อมันไม่ทันอ่ะอุ้ยทุกคนเราจะทำไงดีเราสามารถหนีจากมันได้หรือเปล่าเนี่ยแค่เราหลับตาแป๊บเดียวมันก็หนีหายไปได้แล้วอ่ะคือมันมีพลังเกินแบบพลังเกินคนปะคือมันเกินไปปะทุกคนแต่ว่ารู้สึกว่าบ้านที่มันมีของมันจะไม่มีอยู่ทุกคนโอ้อดเลยอะว่าจะเอาดาบแบบว่ามาต่อกรกับไอ้บ้านนี้ซะหน่อยเอาทุกคนมาตกน้ำช่วยด้วยเอ้ยอุ้ยนั่นไงแกเมื่อกี้แกทำอะไรฉันนะกลับมานี่เดี๋ยวนี้นะแกเอาฟ้าผ่ามาผ่าฉันใช่ไหมไปไหนแล้วนี่ไงกลับมานี่กลับมานี่เดี๋ยวนี้เลยนะ
ไม่กลับไม่โง่หรอก
มันชื่ออะไรวะอ่านก็เป็นอดเร็วเลยอะไรวะน่ะหายไปอีกแล้วว่ะอุ้ยนั่นไง Devil Fat Devil Fat เหรอใครวะเออโอ๊ยจะตายโอ้ยฉันไม่รี อุ้ย Devil Fat เหรอใครวะแต่ว่า
เฮ
พูดถึงแฟดมัน้ก็น่าจะหมายถึงโอ๊ยโอ้โห
ยหนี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 
โอ้โหโอ้โหทุกคนแม่มดโคตรเยอะเลยโอ้โหหนีไปไหนดีวะ
อ๋อมันโดนฟ้าผ่าไงกลายเป็นแม่มดใช่ไหม
มาตรงนี้มันไม่สามารถมาหาเราได้ทุกคนมันจมน้ำอยู่เฮ้ยแกกลับมานี่เลยนะไอ้เจ้า Devil Fat แกใช่ไหมที่เป็นคนทำให้
แกจะสู้กับฉันหรือไง
แม่มดมันมาเยอะขนาดนี้เนี่ย
แกจะสู้กับฉันเหรอแกไม่สามารถชนะฉันได้หรอกนะ
แก แบบทุกคนแบบจะไปตีมันยังไงได้อะมันมีพลังแถมมันอยู่แบบมันวิ่งเร็วด้วยอุ๊ยอุ๊ยทุกคนมันจะใช้พลังใส่เราอุ๊ยเราต้องหลบเราแบบ The Matrix มาดิฉันไม่ได้กลัวแกหรอกอ้าว อุ๊ย
ฉันไม่กลัวแกหรอก
พลังอะไรเนี่ยโคตรแรงเลยอะ
ฉันไม่กลัวแกหรอกนะ
โคตรแรงแต่โคตรเร็วอะไรวะเนี่ยทุกคนมันจะโกงเกินไปหรือเปล่าแล้วเราเป็นแค่มนุษย์ธรรมดาตาดำๆแบบว่าตัวกระจ้อยร่อยเองทุกคนเราจะไปต่อกรกับมันได้ไงเนี่ยเฮ้ยน่าโมโหจริงๆทุกคนเฮ้ยเราจะไปแก้แค้นยังไงดีทุกคนคิดสิคิด
ฉันไม่กลัวเธอหรอก No ล่องหนอีกรอบ
เดี๋ยวมันขอคิดก่อน
ชึบ
เอาไงดีนี่เอาไงวะโอ๊ย โอ๊ย มันมาอีกแล้วไหนซ้ายขวาหน้าหลังฮึบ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 อยู่ไหน
พี่หวานกำลังลน
ทุกคนทำไมมันตามมาเร็วขนาดนี้เนี่ยอุ้ยทุกคนมันมาอีกแล้วว่ะเมื่อกี้เรายังคิดแผนการอยู่แท้ๆแล้วอยู่ดีมันก็มา
<laughs> ผมจะยืนอยู่บนต้นไม้แล้วกัน
พาฝ่าอะไรวะฟ้าผ่าใส่เราแล้วมันก็หายไปเอ้ยนี่ไงแก Devil Fat เออทุกคนเราตีมันไม่โดนเลยอ่ะ มันเร็วเกินไปจริงๆอ่ะ
<laughs>
โอ้โหโอ้ทุกคนหวานรู้เลยถ้าหวานไปใกล้มันหวานจะต้องเจอกับอะไร โอ้ยเอาไงดีวะเนี่ย เอาไงดีวะเนี่ยเราควรไปต่อหรือพอแค่นี้ดี
นี่แน่ แน่
สิไปต่อหรือสิพ่อซัมนี่แล้วอย่าไปกลัวดิทุกคนถึงเราจะมีแค่ไม้สติ๊กโง่ๆเราก็ต้องต่อกรกับคาถาวิเศษของมันให้ได้
จะสู้ได้ไงอ่ะ
กลับมานี่นะไอ้เจ้ารีวิวแฟตไอ้เจ้ามินเนี่ยนเหลืองอ๋อยไอ้เจ้ามินเนี่ยนบูดกลับมานี่โอ้ทุกคนมันโคตรไกลเลยว่ะ
อย่ามาขวางทาง
ฮึบฮึบอุ้ยมีซอมบี้โหทุกคนมันสามารถฆ่าซอมบี้ภายในพริบตาเดียวโอ้ my god นี่เราจะสามารถสู้มันได้จริงๆเหรอนี่แกขี้ขลาดเกินไปหรือเปล่าแกตัวหนีเนี่ยฮะไอ้เจ้าขี้ขลาดตาขาวกลับมานี่เดี๋ยวนี้เลยนะ
หนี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 
คิดว่าฉันไม่เห็นแกนะอยู่บนต้นไม้น่ะ แกมันก็ได้แค่ตัวขี้ขลาดอุ้ยอุ้ยฮ่าพลังแกไม่ขีดจำกัดสินะแกไม่สามารถตีมาถึงฉันตรงนี้ได้ละสิ
เฮ้ยแกด่าฉัน ขี้กาดอย่าง ขี้ขาดเหรอ
ว้ามานี่ฉันจะไปจัดการแกเองว้ายแต่นี่มันโดนอันนี้มันระยะไกลได้อุ้ยอุ้ย
มันคือการเล็งเว้ยมันเหมือนธนูเว้ย
แกมาต่อสู้ซึ่งหน้าดิวะ เฮ้ยแกว้า มาต่อสู้ซึ่งหน้าดิวะแกจะขี้ขลาดตาขาวไปถึงไหนฮะ ฮะอ้า อ้า อ้า ทุกคนอ่ะ เฮ้ยเราต้องตายแน่ๆเลยต้องตายแน่ๆอ้าต้องตายแน่ๆเลย
เฮ้ยโดนเหล่าสรรพสัตว์
ต้องตายแน่ๆเลย เอาไงดีเนี่ยโอ้คือมันจะฆ่าเราให้ได้เลยฉันไปทำอะไรให้แกฮะนี่เราไปมีเรื่องบาดหมางอะไรกันตอนไหนเนี่ยฉันอยากรู้จริงๆเลยนี่แกทำไมแกต้องมาทำอะไรกับทำไมแกต้องพยายามฆ่าฉันด้วยเนี่ยฉันไม่ทำอะไรให้แก ฮะ คนดูหน้ามันไว้ เอ้า เอ้า การนี่แกอีกแล้วเหรอกลับลงมานี่เดี๋ยวนี้เลยนะ
โอเคเอาไว้ยากคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกับคลิปนี้นะผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน
ลงมานี่เดี๋ยวนี้เลย กลับมานี่ เฮ้ยทุกคนอยากให้หวานแกล้งพี่การหรือว่าเอาคืนพี่การเป็นตัวอะไรก็คอมเมนต์มาบอกหวานได้ทุกคนหวานจะไปไล่อ่านคอมเมนต์จะมาเอาแก้แค้นหวานให้ได้ทุกคน
โอเคเจอกันใหม่ทุกคนโอเคนะบ๊ายบาย